ปลื้มใจสุดๆสำหรับ Bell Warisara ศิลปินจากค่าย HomeRun Music ในเครือบริษัท มิวซิกมูฟ จำกัด เจ้าของเพลงฮิตติดหูเอาปากกามาวง คนหรือไมโครเวฟ โคตรไม่แฟร์และซิงเกิลใหม่ ก็ดีอยู่แล้ว ได้รับเลือกเป็นศิลปินหญิงของประเทศไทยคนล่าสุดกับ Spotify EQUAL ขึ้นบิลบอร์ดยักษ์ ไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาทำเอา Bell Warisara ปลื้มใจมากๆจนโพสต์ลงในไอจีว่า ฝันที่แม่เคยฝันวันนี้ขึ้นไปอยู่สูงขึ้นกว่าเดิมอีกก้าวแย้ว ขอบคุณ Spotify และทุกๆคนมากนะคะ ปลื้มใจสุดๆสำหรับ Bell Warisara ศิลปินจากค่าย HomeRun Music ในเครือบริษัท มิวซิกมูฟ จำกัด เจ้าของเพลงฮิตติดหูเอาปากกามาวง คนหรือไมโครเวฟโคตรไม่แฟร์และซิงเกิลใหม่ ก็ดีอยู่แล้ว ได้รับเลือกเป็นศิลปินหญิงของประเทศไทยคนล่าสุด กับ Spotify EQUAL ขึ้นบิลบอร์ดยักษ์ ไทม์สแควร์มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาทำเอา Bell Warisara ปลื้มใจมากๆจนโพสต์ลงในไอจีว่า ฝันที่แม่เคยฝันวันนี้ขึ้นไปอยู่สูงขึ้นกว่าเดิมอีกก้าวแย้ว ขอบคุณ Spotify และทุกๆคนมากนะคะ